ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยความสัมพันธ์สร้างสรรค์ ผู้นำที่ไม่เอาไหน มัวติเตียนคนโน้น รังเกียจคนนั้น นอกจากไม่พัฒนาใครแล้ว ยังเหยียบย่ำ จึงได้ศัตรูร่วมโลกรายรอบ ผู้นำที่ดีรักคนทั้งหลาย และพยายามให้ทุกคนรักกัน อยู่กันด้วยดี จึงเป็นที่รักและได้คนรักมากมายรายรอบ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ยกระดับคนทั้งหลาย ดังองค์พระปิยมหาราช และท่านลินคอล์นเลิกทาส กล้าเลิกระบบกดขี่และความไม่เป็นธรรมที่มีอยู่ ยกศักดิ์ศรีทุกคนสู่ภราดรภาพ และความเจริญสุขร่วมกัน